โอ้โห แล้วเราก็จะรถตัดหน้าเราหนึ่ง
ค่ะ
กบมารีวิว กบไหนหรอ
สวัสดีครับกบมารีวิวกบไหนแล้ววันนี้นะฮะพาทุกคนแว้นมอเตอร์ไซค์นะครับมาที่ Happy Land สาย1ครับผมซอยแถวบ้านนั่นเองนะครับมากินกาแฟแล้วก็ขนมกันกับร้าน Upper Cafe เดี๋ยวมาดูกันครับบรรยากาศในร้านเป็นยังไง ทางเข้าหน้าร้านนะครับทุกคนนี่ Upper Cafe เดี๋ยวมาดูบรรยากาศในร้านกันนะฮะนี่นะฮะบรรยากาศก็ชิลๆสบายๆนะครับผมร้านน่ารักนั่งได้ชิลๆถ่ายรูปสวยแสงดีนะครับแล้วก็บาริสต้าน่ารักนะครับขนมอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันเนาะตามมาเลยเดี๋ยวดูบรรยากาศในร้านไปก่อนนะฮะ เตรียมตัวครับทุกคนมาดูนางเอกคนนี้กัน วันนั้นก็ไปคนเดียวเนาะสาวเบาหวานอย่างเราจะกินอะไรมากมายก็ไม่ได้ก็ต้องบอกว่า อันนี้ก็มากพอสมควรแล้วนะฮะต้องกินยาเบาหวานตามแล้วนะก็เป็น ขนมเนาะแล้วก็มีผลไม้นะฮะตรงนี้อร่อยแล้วก็ ไอศครีมวานิลาอร่อยมากนะฮะพร้อมด้วยกาแฟวานิลาอยู่ซ้ายมือที่กินไปแล้วครึ่งแก้วนะซึ่งก็อร่อยต้องบอกกันนะว่าที่ Upper Cafe นะครับขอกระซิบนิดนึงว่า ราคาเขาไม่ได้แพงนะจริงๆกาแฟก็ไม่กี่บาทแล้วก็ขนมก็ไม่กี่บาทนะฮะราคาดีนะฮะนี่บรรยากาศในร้านก็น่ารักนี่คือน้องหมีนะฮะนั่งชมดอกไม้อยู่ปกติเขาก็จะมีต่างๆนานานะฮะมาจัดดอกไม้ตรงนี้ร้านเขาจัดได้น่ารักนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะฮะทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศในร้านเพิ่มเติมนะครับนี่เห็นไหม มีห้องน้ำด้านนี้นะครับผมแล้วก็ห้องน้ำสะอาดสะอ้านดีนะฮะ แล้วก็มาที่โซนนี้มาข้างหลังกันครับสำหรับคนที่อยากอยู่พื้นที่ outdoor จริงๆโซนนี้ก็อาจจะเป็นโซนที่จัดไว้สำหรับคนที่สูบบุหรี่นะฮะ แต่ก็ใครอยากอยู่ outdoor ข้างนอกก็แบบมาสูบบุหรี่ตรงนี้ได้นะฮะผม นะฮะ ก็โดยรวมแล้วนะฮะบรรยากาศดีราคาเบาๆเนาะ Happy Land นะฮะสาย1นะฮะ Upper Cafe สามารถแวะมาทานกันได้นะฮะแต่ก่อนจะจากกันวันนี้นะฮะยังมีต่ออีกนิดนึงก็ต้องบอกก่อนว่า สำหรับวันนี้แล้วนะครับสำหรับใครที่อยู่ Happy Land นะเรามีของกินอร่อยอร่อยเยอะเลยว่าจะทำคลิปพาทัวร์ Happy Land อยู่ว่า เอ๊ะเราจะกินอะไรกันอันนี้คือกบนะฮะนี่คือกบเองทำหน้างง กระพริบตาหนึ่งทำอะไรอ่ะมาคนเดียวเนาะวันนั้น <laughs> ไปคนเดียวถ่ายไปคนเดียว เป็นไรอ่ะ <laughs> จริงๆก็คือพูดนะแต่ว่ามันไม่ได้ยินเสียงก็เลยต้องพากย์เสียงทับนะครับยังไงก็ฝากขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามนะครับกด Subscribe กบมารีวิวกบในแล้วนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ